สวัสดีครับทุกคน พรุ่งนี้กลับครับ เราไม่ไหวกับความที่ไม่มีคุณภาพ
เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นสุดเดือดกันเลยทีเดียว เมื่อวันที่ 6 ตุลาคมที่ผ่านมาเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เมื่อทางด้านกองประกวด Miss Grand International ตัดสินใจประกาศยกเลิกการจัดการประกวดในประเทศกัมพูชาอย่างเป็นทางการ ซึ่งก็ได้สร้างความตกใจและข้อกังขาแก่เหล่าแฟนๆนางงามจากทั่วโลกกันเลยทีเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผู้ที่เฝ้ารอชมเวทีที่หวังรอชมวัฒนธรรมท้องถิ่นของด้านเจ้าภาพที่จัด แต่ทว่ากลับเกิดปัญหาภายในงานเกิดขึ้นจำพวกเรื่องการติดต่อสื่อสารที่ไม่มีประสิทธิภาพ ซึ่งรวมถึงด้านความปลอดภัยและมาตรฐานในการจัดงานที่ยังคงไม่ดีพอ ทางด้านบอสณวัฒน์ในฐานะผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลจึงออกประกาศพร้อมขอโบกมือลายกเลิกให้กัมพูชาเป็นประเทศเจ้าภาพ พร้อมกับยกทัพเหล่านางงามนับ 74 กว่าชีวิตกลับประเทศไทยในทันที โดยเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเริ่มต้นขึ้นเมื่อช่วงค่ำของวันที่ 6 ตุลาคมที่ผ่านมา ทางด้านบอสณวัฒน์ได้ออกมาไลฟ์สดเผยถึงสถานการณ์ที่น่าเป็นกังวล ซึ่งเกี่ยวเนื่องกับการจัดงานที่เกิดขึ้นณประเทศกัมพูชา ซึ่งทั้งทีมงานและเหล่านางงามต้องเผชิญกับปัญหากับการทำงานที่ไม่เป็นมืออาชีพของทางด้านฝั่งเจ้าภาพ ไม่ว่าจะเป็นการประสานงานที่ไม่มีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังมีการนำบอดี้การ์ดมาคุกคามเหล่าทีมงาน รวมถึงด่ากราดทีมงานไทย ซึ่งเหมือนเป็นการไม่เคารพและให้เกียรติผู้บริหารมิสแกรนด์แถมยังหนักถึงขั้นที่เกือบมีการใช้ความรุนแรงหมายจะชกทีมงานฝั่งไทย ซึ่งทางด้านบอสณวัฒน์จึงได้ออกมาไลฟ์สดเผยถึงเหตุการณ์ดังกล่าวพร้อมกล่าวว่ากลับบ้านแน่นอนครับ เราไม่รู้นะครับว่าเขาจะส่งข้อความหรือแถลงการณ์อะไร แต่เราไม่ไหวจริงๆ เราไม่ไหวกับวิธีในการทำงาน เราไม่ไหวกับความที่ไม่มีคุณภาพ ตอนนี้ทีมงานกำลังจองตั๋วเครื่องบินเพื่อเตรียมกลับบ้าน พร้อมกล่าวเพิ่มเติมว่าไม่เป็นไร เรามาเรียนรู้อย่าคิดว่าเป็นการเสียภาพลักษณ์อย่างเดียว ขอบคุณทุกกำลังใจ พร้อมปิดท้ายด้วยว่าเดี๋ยวทุกอย่างกลับไปเริ่มต้นที่เมืองไทยใหม่ครับ
สวัสดีครับทุกคน พรุ่งนี้กลับครับ เราไม่ไหวกับความที่ไม่มีคุณภาพ ตอนนี้ทีมงานกำลังจองตั๋วเครื่องบินใหม่ เดี๋ยวกลับไทยเราจะเริ่มใหม่หมดเลยนะฮะ เมื่อกี้นี้เหตุการณ์เกิดขึ้นต่อหน้าทุกคนนะฮะ ต่อหน้าคุณเทเลซ่า ต่อหน้าทุกคน PR อยู่มีคลิปหมด พวกเรารู้สึกกำลังถูกคุกคาม ถูกบีบคั้น ถูกบุคคลอื่น ซึ่งไม่เคยเกี่ยวข้องเข้ามาควบคุมสถานการณ์ของเรา
ขณะเดียวกันก็พบว่าทางด้านกองประกวดมิสแกรนด์ของทางกัมพูชา ก็ได้ออกมาไลฟ์สดเดือดโต้กลับเช่นเดียวกัน พร้อมเผยว่าเราขอแจ้งว่ามิสแกรนด์แคมโบเดียไม่ได้มีใบอนุญาตกับทางองค์กรมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลอีกต่อไป เนื่องจากทางองค์กรมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลไม่เคารพคนกัมพูชาในฐานะประเทศเจ้าภาพ และไม่ให้ความร่วมมือกับฝั่งทางกัมพูชา โดยในเวลาต่อมาพบว่าทางด้านกองประกวดแคนโบเดียได้ถอนตัวนางงามออกจากการประกวดกับทาง Miss Grand International ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อีกทั้งทางด้านสำนักสื่อ South Star VN สื่อจากประเทศเวียดนามได้ออกมาสรุปข้อชี้แจงดราม่าทั้งหมดพร้อมเปิดภาพที่ได้มีการจัดเตรียมเรือสำราญพร้อมอาหารบุฟเฟ่โดยเผยว่าจริงๆแล้วอาหารไม่ได้มีแค่ไข่ข้าวและถั่วต้มเท่านั้นพร้อมกล่าวเพิ่มเติมว่าจริงๆแล้วทางกัมพูชาจัดเตรียมไว้อย่างดีแต่เนื่องเกิดจากการปรับเปลี่ยนข้อกำหนดตามความต้องการของตัวเองจึงทำให้การเตรียมงานเป็นไปได้อย่างยากลำบากซึ่งคนกัมพูชาบางรายในไลฟ์ดังกล่าวได้เผยว่าไม่เคยมีเหตุการณ์กินข้าวบนเรือมาก่อนซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนอาจจะทำให้การเดินเรือเกิดขึ้นได้ยากรวมถึงยังไม่ปลอดภัยอีกด้วยทางฝั่งกัมพูชาจึงเสนอให้ไปทานอาหารในสถานที่หรูหราและสะดวกมากกว่าแต่ทางด้านบอสไม่ยอมทางฝั่งกัมพูชาจึงต้องปฏิบัติตามแต่เนื่องจากฝนตกหนักทำให้เกิดความล่าช้าเพราะว่าต้องทำความสะอาดทางด้านบอสณวัฒน์จึงโมโหพร้อมพาเหล่านางงามไปขึ้นเรือไม้แทนโดยหลังจากที่ทางด้านบอสณวัฒน์ได้ออกประกาศพร้อมปลดสิทธิ์กัมพูชาออกในฐานะเจ้าภาพแบบฟ้าผ่าในทันทีพร้อมกล่าวย้ำว่าตนเคารพกัมพูชาเสมอตนรักผู้คนที่นี่รักวัฒนธรรมที่นี่แต่ตนไม่ชอบองค์กรและไม่กี่คนที่ทำงานที่นี่พวกเขาโกหกตนตลอดเวลาแม้แต่งานแถลงที่อ้างว่าจะมีคนมาเข้าร่วมมากกว่า 400 คนรวมถึงจะเชิญรัฐมนตรีท่องเที่ยวมาขึ้นกล่าวบนเวทีพร้อมกับมางานกาล่าดินเนอร์ตามที่กล่าวอ้างสุดท้ายก็ไม่มา
รัฐมนตรีไปไหนเพราะอยู่ในสคริปต์ก็คือประธานยังไม่มา เขาพูดว่าไม่มาแล้ว เดี๋ยวมาตอนเย็นเป็นช่วงกินข้าวเลย อยากได้โพเดียมเพื่อให้ทางเขายืนพูดทางผมยืนพูดก็ไม่มีใครช่วยหาอะไรเลยสักอย่าง วิ่งกันจนลากเลือด และงานกาล่ามีตอนเย็นเขาบอกว่าเดี๋ยวรัฐมนตรีมา เหลือประมาณ20นาทีจะเริ่มงานกาล่า1 ทุ่ม แล้วเขาก็โม้อีกว่ากาล่าจะมีคนมาเยอะมาก คุณรู้ไหมว่าไม่มีคนมาเลยมีพวกเขามากับพรรคพวกเพื่อนฝูงไม่ถึง10คน โชคดีที่ผมมีสื่อมวลชนจากประเทศไทยไป ผมก็ให้นั่งกินหมดเลย 20-30 คน
ซึ่งหลังจากที่ได้มีการจัดไฟบินพาเหล่านางงาม 74 ชีวิตกลับมาที่ประเทศไทย ทางด้านลินมาลินมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2024 ได้ออกมาเปิดใจทั้งน้ำตาพร้อมเผยว่าดีใจมากแบบบอกไม่ถูกที่ได้กลับบ้าน อีกทั้งได้เล่าย้อนเหตุการณ์ที่ประสบพบเจอให้ฟังว่าจริงๆ เรื่องความปลอดภัยต้องมาก่อนทุกอย่าง เมื่อวานเป็นเรือไม้ไม่รู้ว่ารับน้ำหนักได้เท่าไหร่ ทุกคนไปอย่าง enjoy ทุกคนเต้น เราเข้าใจว่าจะไปกินอาหารกันบนเรือ แต่ไม่มีอาหารบนนั้น มีแค่ถั่วต้มกับไข่ข้าวที่บ้านเราบางคนก็อาจจะไม่กิน ทุกคนกินไม่เป็นจึงเลือกกินถั่วต้มกันแทน แล้วนางงามทุกคนใส่เดทรองเท้าส้นสูงทุกคน ตอนเดินลงเรือก็ไม่ปลอดภัย เพราะว่าเป็นทางลาดลงไป โดยหลินมาลินยังได้กล่าวเพิ่มเติมอีกว่าการทำงานปกติจะต้องเข้มงวดในเรื่องของเวลาต้องเป๊ะ แต่นางงามมารอแล้วเรือก็ยังไม่มา ตอนนั้นเราก็เริ่มเอ๊ะแล้ว แต่ก็พากันแก้สถานการณ์ด้วยการถ่ายรูประหว่างรอเรือมาเทียบท่า ซึ่งการประสานงานไม่ค่อยจะตรงกันเสียเท่าไหร่ เป็นตามภาพที่ทุกคนได้เห็น เพื่อนๆชาวต่างชาติหลายคนต่างก็เสียความรู้สึกกัน
แล้วจุดที่หลีรู้สึกว่าหลีนาแบบรับไม่ได้เลยก็คือที่วัดต้องมา เสิร์ฟอาหารเองให้กับทุกคนเพราะถ้าจะมาบอกว่าแบบพี่วัดไม่ใส่ใจแบบคนในองค์กรหรือว่าทำงานแบบไม่เต็มที่อะไรเงี้ยคือมันไม่ใช่แบบกับภาพที่ลินเห็นเพราะว่าเขาก็เราแล้วแต่พอเขาเห็นอะเขาก็รีบไปจัดการให้แบบทุกอย่างมันดีขึ้น
สุดท้ายสำหรับการแข่งขันในปีนี้เหล่าสาวงามจะยังคงดำเนินต่อไป พร้อมกับดำเนินกิจกรรมต่างๆในประเทศไทย โดยความเห็นหลายส่วนจากแฟนๆนางงามส่วนใหญ่ล้วนเข้าใจและหวังว่าการย้ายสถานที่ในครั้งนี้จะช่วยให้ทางกองประกวด Miss Grand International กลับมาราบรื่นอีกครั้ง และให้ผู้ชมจากทั่วโลกได้เห็นการประกวดที่ยิ่งใหญ่ตามมาตรฐาน MGI ที่ได้สร้างไว้มาอย่างยาวนาน พร้อมส่งกำลังใจให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี